ทีมนักศึกษาจากวิทยาลัยอาชีวศึกษาเสาวภา กรุงเทพมหานครคว้ารางวัลชนะเลิศการประกวดประติมากรรมหิมะนานาชาติครั้งที่ 16 ที่จัดขึ้นที่เมืองฮาร์บิน มณฑลเหอเหลียงประเทศจีน ฮินแอนวีทีมนักศึกษาจากวิทยาลัยอาชีวศึกษาเสาวภา กรุงเทพมหานครคว้ารางวัลชนะเลิศการประกวดประติมากรรมหิมะนานาชาติ ผลงานชิ้นดังกล่าวมีชื่อว่า ตุ๊กตุ๊กออนทัวร์ เป็นรูปรถตุ๊กตุ๊กสีเหลืองสดใส ประดับประดาไปด้วยดอกไม้และใบไม้หลากสีสัน สื่อถึงเอกลักษณ์ของวัฒนธรรมไทย ทีมนักศึกษาจากวิทยาลัยอาชีวศึกษาเสาวภา กรุงเทพมหานคร ใช้เวลากว่า 2 เดือนในการสร้างสรรค์ผลงานชิ้นนี้ โดยต้องเผชิญกับสภาพอากาศที่หนาวเย็นและลมแรง อย่างไรก็ตามนักศึกษาทุกคนต่างก็มุ่งมั่นและตั้งใจอย่างเต็มที่ จนสามารถสร้างสรรค์ผลงานที่งดงามและโดดเด่นจนได้รับรางวัลชนะเลิศ การได้รับรางวัลชนะเลิศในครั้งนี้ถือเป็นความภาคภูมิใจของนักศึกษาทุกคน เป็นการแสดงให้เห็นว่าคนไทยมีศักยภาพและความสามารถที่จะสร้างสรรค์ผลงานระดับโลกได้ นอกจากผลงานของทีมนักศึกษาจากวิทยาลัยอาชีวศึกษาเสาวภา กรุงเทพมหานครแล้วยังมีผลงานจากทีมนักศึกษาจากประเทศไทยอีกหนึ่งทีมที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ผลงานชิ้นดังกล่าวมีชื่อว่า ช้างไทย เป็นรูปช้างเผือกตัวใหญ่ประดับประดาไปด้วยเครื่องประดับทองคำ สื่อถึงสัญลักษณ์ของชาติไทย การประกวดประติมากรรมหิมะนานาชาติเป็นกิจกรรมที่เปิดโอกาสให้นักศึกษาจากทั่วโลกได้แสดงความสามารถและความคิดสร้างสรรค์ในการสร้างสรรค์ผลงานจากหิมะ โดยในปีนี้มีผู้เข้าร่วมประกวดจาก 23 ประเทศ ผลงานที่ได้รับรางวัลชนะเลิศจะได้รับเงินรางวัล 1 ล้านหยวน ประมาณ 5 ล้านบาท และผลงานที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 จะได้รับเงินรางวัล 500,000 หยวน ประมาณ 2.5 ล้านบาท